สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาลงซี่คือเก่าล่ะครับ เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นดอกเพราะว่าอยู่ไกลซี่ช่วงนี้ตีปอมก็บ่มีหม่องไปคือกันดอกพี่น้อง กันสิได้ลงซี่นี่ละหลังอันนี้ครับ น้ำก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆผักขี้โตบก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมนี่ละหม่องอื่นมันคายหลายตีบ่ได้ มื้อนี้ก็ตั้ง ลงเบ็ดแล้วก็ รู้สึกว่ามีตอบรับมา ประมาณหนึ่งครับก็เลยก็เลยว่า จังใดก็ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ผลงานสิได้หลายบ่ สิมีตัวใหญ่ตัวน้อยเฮ้อจังใดแต่ถ้าติดตามเบิ่งนะครับผม สิยามเบิ่งแล้วครับพี่น้อง หากพระอีโตกหลายหลาย ปล่อยโดนมาได้ครับ หลายครับหากพระอีโตก โอ้ ปลาทูพี่น้องปลาทู จริงๆผมก็ตกได้สักพักนึงแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมั่วเฮ็ดแนวอื่นอยู่มัดเบ็ดมัดหยังจังซี่ แบบนี้ครับมาเทื่อ สองโตสองโตจังซี่แหละแต่แต่ใส่มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดบ่ฮู้คือกันหมู่ใส่ใหญ่ไปทางใดเบิดบุ เฮาก็สิยามจนครบก่อนค่อย ค่อยปั้นตะกร้อตีเทื่อเดียวครับ อ๋ออันนี้เกี่ยวกัน อันนี้ตัวหนึ่งครับ อันนี้ได้ตัวเดียว อืมอันนี้บ่ได้ครับ เดี๋ยวก็สิได้ ปั่นตะกร้อตีแม่ครับพี่น้อง เราก็สิมาเช็คเรื่อยๆครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันไหลเอาไว้โดนบ่ได้ครับเงี่ยหมดก็มานั่งเฝ้าตะกร้อเป่าซื่อ บ่มีประโยชน์ ปลาตัวบ่งามครับปลาตัวน้อย ปลากับจังที่เห็นนี่ครับพี่น้องใส่ช่วงหลังๆตั้งแต่มันไข่มาแล้วนี่โตใหญ่หาบ่ค่อยพอคือมันตายบ่เฮืองเลย ทุกรอบต้องมีโตครับ ที่ลงยาม สิได้น้อยได้หลายแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ แต่ละรอบนี่ต้องมี มีสองมีสองอะครับ ตัวชุดหนึ่ง จังใดครับเบิ่งถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สิ ลงเบ็ดแล้วพอดีมีอาการเลยครับคันนี้ ต้องเช็คเบิ่งครับ ตึงตึงตึง ปล่อยไปโดนไปเลยครับเดี๋ยวมันหลุด โอ้ใส่พอได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่งามอยู่ ลงเบ็ด สามขั้นแล้วพอดี ขั้นนี้มีอาการก่อนเขา ต้องยามก่อน ขั้นนี้ก็มีอาการไล่เลี่ยกันแล้ว น่าจะฝูงเดียวกันครับ โตใกล้เคียงกัน สังเกตขนมปังกับไอ้นี่มันบ่ทันได้ออกจากกันครับ เพิ่งตีไป แต่หากผักตบมีหลายแห้งครับพี่น้อง ปล่อยไปโดนๆนี่ เต็มสายครับ ได้เวลาก็ต้องยามครับผม เอาไปโดนเนี่ยก็เงียมัดซื่อๆ โตบ่ค่อยใหญ่เลยครับ ได้ลูกมัน อ๋อปลาจอกหน่อยครับ ถึงว่าอยู่ รอบนี้เฝ้า ตีเบ็ดบ่ทันแล้วตอดแล้วครับพี่น้อง คันที่ตีไปบ้าง ปลาย่อนครับ ปลาย่อน เงียงมันนี่ คมคมเลยพี่น้อง ยามอีกขั้นก่อนดีกว่า ถิ่มไปโดนเพื่อน น่าจะมีโตลักษณะนี้ มันมีออกซ้ายออกขวา แต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้มื้อนี้สิพ้อปลาตัวใหญ่ๆบ่น้อพี่น้อง พ้อแต่ลูกมัน พ้อจั่งซี้ครับ ใส่น้อยน้อย น้อยใหญ่เก็บเบิดครับ เอาไปแปรรูปได้หลายแนวอยู่ ตัวน้อย กลางบ่ใครหลายทอดกรอบๆ ตัวนี้ก็กลางหลายก็เฮ็ดแนวอื่น ตัวนี้น่าที่มีไส้อยู่ครับ รู้สึกว่าหนักๆอยู่ อ๋อ เป็น แพ็คคู่ครับ มีหนาถึงหนักๆ โตใหญ่ๆบ่น้อ คือบ่เบา มีโตอยู่ครับ แต่โตบ่น่าสิใหญ่ โอ้ แพ็คคู่อีกครับ แพ็คคู่ แพ็คคู่ คมดีวะ อืมคือเบาแท้เนาะ ตัวน้อยครับ โอ้ย ตัวส่ำนี้ก็สร้างอยากมากินเบ็ดเนาะเพิ่นเลย เบิ่งครับ ตัวน้อยๆก็ยังกินเบ็ดได้เสย โอ้ย อยู่บ่น้อนี่เนาะ โอ้ยขาด ได้เยอะครับพี่น้อง อาจสิถ่ายให้เบิ่งอีกแค่ช็อตสองช็อตด้วยครับเพราะว่ามัน มันมันจะเบิ่งหน้าเบื่อไปหน่อยแล้วก็สิสรุปแล้วครับพี่น้องว่าสรุปยอด พุละเศร้าตกพุละครับ มีขั้นหนึ่งตอดตอดแล้ว สงสัยสิเป็นปลาจอกก็แหละตอนลักษณะนี้ ตอดตึ้ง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  อ๋อผิดคาดครับ ปลากระมัง ปลาอีแปง ปลาขาวเปแล้วแต่พื้นที่เรียก ตัวบ่ใครงามครับอยู่ ไกลๆขั้นนี้ผมตีไกลกว่าเขา สียามรอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่บ่แม่นปิดคลิปเด้ครับยามรอบสุดท้ายคือ เอ่อสิถ่ายส่ำนี้แล้วก็สิไปสรุปยอดตอนปิดคลิปอีกเที่ยหนึ่งครับ ปลามันใส่บ่ใหญ่ เลยบ่ใครน่า สนใจปานใด เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ก็สิตกต่ออยู่แหละครับ อีกจักระยะนั่นล่ะ อันนี้ก็สิครับแล้วพี่น้อง ก็สิสรุปยอดนะครับมื้อนี้ โอ้ ได้ก็พอสมควรครับบนหน้าบ่ต่ำกว่าสี่โลดอก นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ กะ สุดท้ายกับบ่มีหยังนะครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้ไว้ กันถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แน่ สิล่าพี่ล่าน้องโดยบรรยากาศ เกือบเกือบแรงนะครับนี่ครับ วิถีชีวิตของคนอยู่ไกลน้ำ น้ำก็ไหล อันนี้ก็คุณตาเพิ่นก็ใส่เบ็ดเพียครับ อยู่หม่องตะหนาเฮา ลงเบ็ดนี่แหละก็บ่เป็นหยัง จังใดก็ สิลาพี่ลาน้องไปทำนี้ละครับผมคลิปหน้าถ้าเบิ่งได้ครับว่าสิได้เฮ็ดอิหยังให้พี่ให้น้อง คอยติดตาม เบิ่งได้ครับผมสวัสดีครับ